ครับวันนี้เราจะมาดูแลระบบเกียร์ของรถโตโยต้า
สร้างน้องก็เราเปลี่ยน
โคโรล่าครับ
นาทีแล้วเนี่ย
ตอนนี้ดูสภาพอ่างเกียร์นะครับเหมือนน้ำมันเกียร์รั่วนะครับ
เมื่อกี้เราคิวแล้วเรา
ลองเอามือแตะน้ำมันดูที่สีอะไร นะครับก็ดูที่ว่าน้ำมันเป็นสีอะไรครับสีแดงๆไหม หรือดำ
เจอว่าทันหรือยังแล้ว
ดำ
ดำดำ
ดำๆอย่างเดียวเลยครับดูไม่ออกนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คตรวจสอบกันครับ
ตรงนี้นะครับจะเป็นน็อตเบอร์14นะครับเราจะทำการคลายออก
ทั้งเครื่องสีลงหัวที่เครื่อง
หนอก โป๊ะหนึ่งสองไป ล้างมือเนี่ยล้างมือนี่นะครับสีน้ำมันเกียร์อ่ะหน่วย
แดงมันยังแดงอยู่ดิ
ยังแดงจี๊ดๆอยู่
ครับตัวนี้เป็นน็อตถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับรู้สึกว่าน็อตเกลียวจะเสียนะครับจำเป็นจะต้องมีการ ซ่อมน็อตอ่างนะครับเนื่องจากเกลียวล้มหมดเลยนะครับ งานนะครับ
เหมือนนะ
จับตรงๆก่อน คลายออกก่อนแล้ว
เอาทุกตัวเลยคลายทุกตัว
คลายตัวก่อนมันแน่นแน่นดังแป๊ะดังแป๊ะอะไรมันออก
เมื่อคลายน็อตสกรูครบทั้ง3ตัวแล้วก็สามารถที่จะถอด กรองน้ำมันเกียร์ออกมาจากตัวเกียร์ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นการซ่อมเกลียวของอ่างน้ำมันเกียร์นะครับ ก็เป็นการเชื่อมทับนะครับแล้วก็สร้างเกลียวใหม่นะครับพร้อมแหวนครับเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับด้านในครับก็มีการเชื่อมทองแดงเอาไว้นะครับแน่นหนาถาวร นะครับส่วนหนึ่งคือป้องกันไม่ให้น้ำมัน เกียร์รั่วไหลนะครับ นี้อะไรเรามาแล้วนะครับ กรองเกียร์ออโต้พร้อมปลักเกนนะครับ ก็จะมีปลักเกนอยู่ตรงบริเวณนี้ครับนี่ปลักเกนมาพร้อมเลยนะครับ เราจะมาเปลี่ยนกันครับ
ค่าช้างบ้านมันนั่นแหละครับ
ตอนนี้เรากำลังใส่กรองตัวใหม่ครับก็มีตัวสามตัวครับยาวตัวยาวครับยาวแล้วก็ตั้งฝั่งนะครับ
ซื้อนี่
ซื้ออะไร
ซื้อโตโยต้า
บ้า ครับตอนนี้เรากำลังใส่อ่าง น้ำมันเกียร์นะครับ การเติมน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับหรือเกียร์อัตโนมัติเราจะเติมที่ช่องวัด น้ำมันเกียร์นะครับ ก็รุ่นนี้ใช้น้ำมันเกียร์ ATF Dexron 3นะครับ Dexron 3ครับ วันนี้ได้รับการสนับสนุนจากพอซ่านะครับ
ไทย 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 ไทยนี่ เพราะว่าไทยนี่เปลี่ยนน้ำมันเกียร์นี่ได้ยินเสียง
จากเติมน้ำมันเกียร์เสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะทำการสตาร์ทเครื่อง และทำการเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ไปเรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้เรากำลัง อยู่ในตำแหน่งเกียร์ R นะครับ เราทดสอบว่าเกียร์เรา เข้าแล้วก็ให้น้ำมันนั้นนะครับเข้าไปยังโซลินอยด์ตำแหน่งเกียร์แต่ละเกียร์ครับก็เปลี่ยนทุกๆเกียร์นะครับ เปลี่ยนทุกๆเกียร์ไล่ลำดับไปเรื่อยๆนะครับ ในลักษณะการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์โดยทั่วไปนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะเปลี่ยนเองได้ ถ้าไม่มั่นใจก็เข้าอู่เข้าศูนย์บริการนะครับสามารถทำเองได้ครับ เราจะเข้าเกียร์ทุกเกียร์นะครับตามตำแหน่งของมันนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราค่อยมาวัดน้ำมันเกียร์อีกทีหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้เราทำการวัดตรวจสอบนะครับน้ำมันเกียร์ที่ เราสตาร์ทเครื่องแล้วให้น้ำมันเข้าทุกโซลินอยด์นะครับ แล้วก็จะวัดระดับน้ำมันเกียร์ โดยช่างผู้ทำงานนาน ตอนนี้อยู่ตรงไหนทำไมแห้งเคืองๆเลยอะ
ปลายใหม่
ตอนนี้อยู่ที่ปลายนะครับแปลว่าน้ำมันเกียร์ที่เราเติมเข้าไปเมื่อกี้
ไป ไม่พอ
ไม่อยู่ในระดับนะครับเดี๋ยวเราเติมเพิ่มเข้าไปครับ ครับหลังจากที่เราทำการวัดขนาดเครื่องยนต์ร้อนนะครับ น้ำมันเกียร์จะอยู่บริเวณ
ฮอตครับ
ฮอตนะครับตรงขอบบนนะครับถ้าเครื่องยนต์เย็นจะต้องอยู่ในบริเวณด้านล่างหรือคูตรงนี้นะครับเป็นรอยหยักตรงนี้นะครับ นี่คือการตรวจสอบน้ำมันเกียร์ที่ถูกต้องครับ